ทุกคนทางตรงนี้นะคะจะมีต่อไปอีกประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะคะ ซึ่งหลวงพ่อบอกว่า มันจะไปทะลุกับกรมทหารนะคะ แต่หลวงพ่อก็ไม่เคยเข้าไปนะคะ เพราะว่าเข้าไปได้ถึงประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก็จะไม่มีอากาศแล้วค่ะข้างใน สวัสดีค่ะ มาพบกับส้มพาเที่ยวยามว่างแล้วนะคะ วันนี้ส้มจะพาไปที่วัดถ้ำสมบัตินะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือวัดถ้ำฤาษีสมบัตินะคะ ซึ่งวัดนี้มีประวัติความเป็นมาด้วยนะคะ เมื่อครั้งสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ นายจุมพล ป.พิบูลสงคราม ซึ่งเป็นนายก รัฐมนตรีในสมัยนั้นนะคะ ท่านได้นำสมบัติจากท้องพระคลังนะคะ มาเก็บไว้ที่ถ้ำแห่งนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงจากสงครามโลกในครั้งนั้นด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปกันเลยนะคะอ้อก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงทางเข้าแล้วนะคะ ที่เห็นเป็นจุดเด่นก็จะเป็นประตูนะคะ แล้วก็จะเขียนไว้ด้านหน้าเลยว่า วัดถ้ำฤาษีสมบัตินะคะ ทีนี้เราก็ขับตรงไปจนสุดเส้นทางเลยนะคะ
ท่านเข้ารับไปแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดกันแล้วนะคะ
ท่าน ท่านมาเยี่ยมท่านมาเยี่ยม
ก็จะมีหลวงพ่อนะคะ จะนำทางเราขึ้นไปในถ้ำนะคะเหลืออยู่หนึ่งองค์
ก็อยู่ อยู่ ก็เรื่องเดียวก็ก็มีความสุขดี
หนูเคยมาแค่ครั้งเดียวหลายปีแล้วค่ะ
ค่ะ
นานหรือยัง
นานมาก
ตอนเป็นเด็กกัน
เป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
หลวงพ่อหนู
โอ้ยเป็นเด็กใช่ไหมแต่ยังไม่นานเท่าไหร่เพราะยังไม่ไม่แก่เท่าไหร่
แต่ว่าทางนี้ก็ยังน่าจะยังไม่เคยขึ้น
อ่ะมาเชิญมานิยมเข้าเข้าท่านเอาเอาเอาผ้าผ้าผ้า ผ้าสบายมามาผมให้พระ
ทุกคนอันนี้
เพราะวันเข้าพรรษาคนเขาก็มาห่มต้นไม้ห่มพระ
อ๋อ
ใครมี อะไรมาบูชาที่บงจีวรมามาห่ม
อืมร่มรื่นดีจัง ชอบ
ก็คือสิริมงคลเนาะ
ดี
ทุกคนนี่หลวงพ่อที่ประจำ
ถึงแม้จะมีเทวดาเขามีความเชื่อว่ามีเทวดาอยู่เนาะ
อยู่ที่วัดนี้นะคะ
อืม
ก็ห่ม
ทุกคนอันนี้คือบันไดทางขึ้น
ยังไม่บางคนอาจจะไม่ถึงก็ได้นะ
นะคะ สิบเอ็ดขั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เราถึงหน้าถ้ำแล้ว สไตล์ ไม่รู้กี่ขั้น เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในถ้ำกันนะคะ ไม่เหนื่อยเลยฟังจากเสียง
แข็งแรงดี
หุยทุกคน อันนี้คือทางที่เราขึ้นมา อันนี้เราก็ต้องไปต่อ ทุกคนดูข้างในดิ นี่เป็นหน้าถ้ำนะ ไปถ้ำขออนุญาตค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกันค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้เปลี่ยนแปลงแล้วเนาะ ราคาตอนนี้
ค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่ในวัดถ้ำสมบัติกันนะคะ เราก็มากราบสักการะองค์พระกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆของที่นี่นะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศภายในถ้ำนะคะ
เอามาแต่
ดูหินหินงอกหินย้อย มันเป็นเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าถ้ำเลยอะ
ขายเลย
ไม่เคยเข้าถ้ำเลย หลวงพ่อท่านก็จะมานำ นำสวด
อ่ะโยม
นี่องค์พระฤาษีนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกัน
เป็นก็ สายสิ่งดีๆได้เข้ามาสิ่งชั่วร้ายไม่เข้ามาผจญ ไปติดที่กระเป๋าก็ได้ที่หน้าทางเข้าก็ได้หรือถ้าเป็น
นี่ จะเขียนติดไว้เลยนะคะว่าห้ามสูบบุหรี่
ใส่บ้านก็ได้หรือถ้าเป็นไอ้กระดิ่งนะถ้าเป็นที่
ข้างบนก็มี
ตรงพักก็สั่นกระดิ่งตลอดเวลาก็ได้
มีช่อง
อันนี้เป็นมุ้งที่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 เป็นร่วมในพิธีมา
ขึ้นไปข้างบนด้วย
ศักดิ์สิทธิ์มากปีละครั้งที่เขาทำให้เข้ามาที่นี่
องค์พระสวยมากเลย สาธุค่ะ
ก็ปลอดภัย
หนูขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
เขียนก็ได้ติดก็ได้ไว้ในกระเป๋าเงินก็ได้
ทุกคนเป็นหินงอกหินย้อยสวยมากเลยอ่ะ
ไปเล็กขันก็ได้
ดูที่
นะฮะเราอยู่ไหนเลย เอาเอาที่ เอาไปสีมานะ
วิสะดุด
สีมาสมมติแล้วก็ มาทำหลังข้างนี้นะ จะทำสีให้นะฝากรางวัล
สวยมากเลย อันนี้คือมันเขาทั้งโลก
แล้วก็ขันห้ามาขึ้นขันคูณนี่นะ ดอกไม้ก็ได้ห้าคู่เทียนขาวได้ห้าคู่ธูปห้าคู่ไม่มีก็มาเอาที่นี่มาบูชาที่นี่ก็ได้
หลวงพ่อคะแล้วข้างบน ที่ที่เขียน
เก็บเก็บเก็บของเก็บพวกวัตถุมงคล
ไว้ อ๋อ
แล้วขึ้นไปมันจะเหยียบ คนจะผู้หญิงจะไปเหยียบหัวพระแก้วมรกตพอดีก็เลยว่าไม่เหมาะสมไม่งาม
อ๋อ แล้วหนูเห็นเป็นเหมือนอุโมงค์เข้าไปข้างในนู้นคือ
อันนั้นเป็นทางอุโมงค์ที่เป็นอุโมงค์ลับเมื่อก่อนที่เขาขุดเป็นถ้ำอะเนาะก็ไปได้ประมาณหลายกิโลอยู่เหมือนกัน ไปได้สี่กิโลกว่าตามบันทึกนะ แต่พระก็ไม่เคยเข้าไปไกลหรอกเคยเข้าไปสักร้อยเมตรก็หายใจไม่ออกแล้ว ไฟฉายหมดแรง
อ๋อเข้าไปได้ไหมคะ
ก็ได้ก็ได้ไปไหว้พระได้นะ
อันนี้เป็นอุโมงค์เข้าไปข้างใน ไปสักการะ เข้าไปสักการะกันนะคะ
ว่าพระพูดมาแล้วต้องมีศรัทธา
ทุกคน
พุทธังบันทิตวาธัมมังบันทิตวาสังฆังบันทิตวา
ทางตรงนี้นะคะจะมีต่อไปอีกประมาณ สามถึงสี่ร้อยเมตรนะคะ
ข้าพเจ้าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายฤาษีทัศมงคลฤาษีไก่ภพฤาษีสัตตปะฤาษีตาไฟ
ซึ่งหลวงพ่อบอกว่า มันจะไปทะลุ กับ กรมทหารนะคะ แต่หลวงพ่อก็ไม่เคยเข้าไปนะคะเพราะว่าเข้าไปได้ถึงประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ได้โปรดมา มาร่วม อำนวยพระพรชัยในการครั้งนี้ด้วยเถิด
ก็จะ ไม่มีอากาศแล้วค่ะข้างในแล้วก็แบตไฟฉายหมดนะคะ
เดี๋ยวก็บอกชื่อตัวเองไป
หลวงพ่อก็จะเข้าไปได้ประมาณแค่หนึ่งร้อยเมตร ไปไม่ถึงสุดทางนะคะ ส่วนข้างบนเขาก็จะเป็นที่เก็บวัตถุมงคลนะคะ แล้วก็มีองค์พระแก้วมรกตนะคะ ที่ห้ามสตรีขึ้นเพราะว่า หลวงพ่อว่ามันไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าผู้หญิงขึ้นไปข้างบน กลัวจะเหยียบองค์ เหยียบเศียร องค์หลวงพ่อนะคะ ซึ่งดูแล้วไม่เหมาะสมนะคะ
ขอพรเรื่องนี้ขอพรเลย
อันนี้บรรยากาศอีกรอบนึง หินงอกหิน สวยมากเลย
ไม่ได้เข้าวัดเข้าวา เทศเลยค่ะ
เข้าวัดบ้างก็จะทำให้เรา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 ไม่คิดมากเนาะปล่อยวางแต่ปล่อยวาง ก็ก็จะค่อยๆคิด ค่อยๆคิดสมองเราเป็นความพิเศษนะถ้าค่อยๆพิจารณาเนี่ยแล้วอยู่กับเงียบๆเราก็จะเริ่มออกคิดออก นอกจากมันไม่คิด ส่วนใหญ่จะไม่ใช้สมองคิดส่วนใหญ่ใช้หัวใจคิด หัวใจตัดสินเอาใจเป็นหลักเลยชอบไม่ชอบเอาใจตัดสินใจเลยเอาใจวัดกันเลยแต่ใช้สมองนิดนึงก็จะคิดอ๋อถูกต้องใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีประมาณกัน เรียกว่าส่วนใหญ่จะใช้สมอง ไม่ค่อยใช้สมองคิดใช้หัวใจคิด ที่จริงแล้วต้องใช้สมองคิดและใช้หัวใจตัดสิน คิดพิจารณาแต่บางคนถ้าใช้หัวใจเยอะเกินไป หัวใจตัดสินเยอะเกินไปก็เป็นคนใจอ่อน เอาแต่ใจตัวเอง ก็อ่อนเดี๋ยวชอบไม่ชอบเดี๋ยวก็เอารักไม่รักมันเอาหัวใจเยอะไป แต่ถ้าใช้สมองเยอะไปก็ไม่ดี ก็ไม่เห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นก็มาวัด สงบสงบแต่ก็คิดออกเอง ใช่ไหม ปัญหาก็ค่อยๆแก้ไขไป ปัญหามีความทุกข์นะ ความทุกข์ก็อยู่ปกติทุกข์ก็ทุกข์กับความสุขนี่แหละ มีทุกข์
หลวงพ่อคะที่นี่มีประวัติความเป็นมาหรือเปล่าคะ
ก็ความเป็นมาเอาเอาเอาช่วงที่ที่บันทึกมีการบันทึกกันแล้วกันเนาะที่ยาวกว่านั้นไม่เอา ก็คือเมื่อแปดสิบกว่าปีที่แล้วสงครามโลกครั้งที่สอง เนาะประเทศไทยก็มีส่วนร่วมในของสงคราม ในคราวนั้นสงครามทั้งระเบิดทั้งอะไรมาทิ้งที่เมืองหลวงเยอะมากอันตรายทางจอมพล ป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นเกรงว่าจะเกิดความเสียหายกับทรัพย์สินของชาติเช่นเช่นทองคำแท่ง พระแก้วมรกตองค์ปัจจุบันนะพระแก้วมรกตก็ดีแล้วก็สินทรัพย์สินต่างๆที่ในพิพิธภัณฑ์ที่มีของมีค่ากลัวจะเสียหายโดนระเบิด นะแล้วก็เลยนำกลับเอามาซ่อนไว้ที่นี่ มาซ่อนที่ถ้ำนี้ แล้วก็มีดำริว่าจะสร้างเมืองเพชรบูรณ์เป็นเมืองหลวงในครานั้นก็เลยเอาของไว้ที่นี่ ที่นี่เมื่อก่อนชื่อว่าถ้ำฤาษีพอเอาสมบัติมาไว้ก็กลายเป็นฤาษีสมบัติ บ้านข้างล่างเรียกว่าบ้านน้ำหลุมก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบ้านสมตั้งถ้ำสมบัติ โดยประมาณก็คือที่นี่ที่เก็บแล้วก็มีความยาวของอุโมงค์นั้นประมาณประมาณสี่กิโลครึ่งมีความยาวนะมันลึกไปเดี๋ยว
อันนี้คือคนเจาะใช่ไหมคะ
ออกตรงทางนู้นไหมคะ
ตอนนี้เข้ายากหน่อยมันต้องแบบเข้าไปมาหายใจไม่ค่อยออก
หลวงพ่อคะไปออกตรงทางเข้า
ออก ออกตรงน้ำตกทานทิพย์
น้ำตกพานทิพย์
แต่แต่น้ำตกทานข้างค่ายทหาร ค่ายทหารตรงนั้นมันจะมีเขาเลยทำค่ายที่นั่นไง ตรงนี้ก็เป็นที่สูงแล้วก็คดเคี้ยวเดินรถไปมีตรงกลางอยู่ที่
คือเป็นการเป็นการขุดของเป็นการขุดของคนออกไป
ถ้ำพระ ทั้งถ้ำเก่าด้วยทั้งขุดด้วย ของเก่าก็มีแต่มันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่คนก็ขุดไปด้วยทำทางไปด้วย แปดสิบปีคือเดินไปถึงได้เอาสมบัติหลบซ่อนทหารเดินหลบหลบได้เป็นที่หลบซ่อนได้
ลำบากเนาะ
หลวงพ่อคะ
สมัยก่อน
อันนี้คือ จากเดิมก็เป็นอย่างนี้อยู่
จากเดิมก็เป็นอย่างนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมเลยเปลี่ยนแปลงน้อยมากมีมาทำเพิ่มบ้างบางส่วนเช่นแท่นพระ พวกนี้พวกนี้ที่มันใหม่ๆแล้วแท่นพระทำมาทำเพิ่ม
เขาเปิดให้เข้านานแล้วเหรอคะหรือว่าเพิ่งมาเปิด
นานแล้ว
หลังๆหนูก็ไม่รู้
ตรงนี้ที่เป็นวัดได้ประมาณสักสามสิบปีสามสี่สิบปี
แต่ถ้ำนี่คือให้คนเข้ามานาน
เมื่อก่อนไม่มีใครเข้ามามันอยู่ในกลางป่ามันถนนก็ไม่ดีก็มีชาวบ้านมาหาเห็ดหาอะไรก็ก็มันพักผ่อนมา คือมันลุกล้างไปเลยไม่มีคนดูแล เพิ่งกลับมามีคนดูแลมาพัฒนาครั้งหนึ่ง
เราเห็นปู่ของลง
ค่ะทุกคนคะแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้กราบพระเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ทั้งความรู้นะคะแล้วก็ได้ดูสถานที่แห่งนี้นะคะเพราะซึ่งไม่เคยมาเลย เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะกลับลงไปข้างล่างนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูพื้นที่รอบวัดอื่นๆกันนะคะ แล้วเราจะลองมานับขั้นบันไดกันดูว่ามีกี่ขั้นเพราะว่าตอนขึ้นมาเราไม่ได้นับเนาะ เราจะนับอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สาม เอ้าทำไมเรานับได้ร้อยสิบสามขั้น
หลวงพ่อบอกร้อยห้าสิบ
หลวง หลวงพ่อบอกว่าร้อยห้าสิบเอ็ดขั้นแต่เรารับได้
มีสามขั้นตายลงถ้ำอีกเลย
ร้อยสิบสามขั้น สมาธิเราน่าจะไม่อยู่เฉย
เท่าไหร่ก็ว่า
นี่นะคะเป็นทางขึ้น วัดร่มรื่นมากแล้วก็ หลวงพ่อบูรณะดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นพื้นที่รอบๆวัด ที่ดินสงวนกรมทางหลวง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เราได้น้ำมนต์ด้วยนะคะหลวงพ่อให้น้ำมนต์มาสองขวด ขอวางก่อน เราจะพาไปดูจุดอื่นๆ ทุกคนคะที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้ เป็น ศาลพ่อพระการนะคะอนุสรณ์สถาน พระธรรมมหาแคล้วผู้พัฒนานะคะวัดถ้ำสมบัติ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆวัดจุดอื่นกันนะคะ ข้างบนก็จะเป็น เป็นเขาเป็นป่าไผ่นะ เป็นเขาเป็นป่าไผ่ จากที่เดินลงบันไดมาเมื่อกี้ไม่เหนื่อยเลยค่ะ <laughs> ไม่เหนื่อยเลยค่ะ วัดร่มรื่นมากนะทุกคน แล้วก็ถือว่าคือคนรู้จักยังไม่เยอะนะคะ ถือว่าเป็นวัดที่สงบอีกวัดหนึ่ง หลวงพ่อท่านก็จะ อยู่ที่นี่องค์เดียวนะคะจะมาจำพรรษาอยู่ที่นี่มีแค่องค์เดียว แล้วก็มีชาวบ้านมา ปะปายนะคะ มาช่วยบูรณะบ้างอะไรบ้างส่วนมากหลวงพ่อจะทำ คนเดียวนะคะจะทำอยู่องค์เดียว ทางด้านทางเข้ามาก็จะเป็น กุฏิของหลวงพ่อนะคะ เราไม่แน่ใจว่าที่หลวงพ่อ หลวงพ่อบอกอะว่าอยู่ตรงไหน ถ้ำตายายถ้ำสมบัติ
เขามีท่าน แต่กระเหลือเกิน ไม่เคยให้แสดงมาเบียดเบียนแก่ใคร ไม่ค่อยบริโภค
นี่เราพาเดินมาข้างหน้าเลยนะคะ
ย่อมอำนวยประโยชน์แก่ตนเอง
ทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ
ภรรยาและแก่องค์ตนเอง วันหนึ่งเศรษฐีกล่าวพระเจ้าพระราชา
เห็นห้อยเลย
เป็นคนบ้านนอกคนหนึ่งกำลังกินขนมเบื้องอยู่ และกลายเป็นบ้า เมื่อมาถึงวัดก็ไม่กล้าบอกภรรยา
แต่เดี๋ยวเราจะมาอีกค่ะรู้สึกชอบ
เพราะกลัวว่าเมื่อภรรยาทำขนมเบื้อง
รู้สึกชอบที่นี่มากเลย
คนเป็นอันมากในเรือนรู้เข้าก็จะขอกินด้วย จะหมดเปลืองมาก จึงอดกลั้นความอยากไว้แต่ความอยากก็ไม่ได้หมดไป
เดินผ่านได้เยอะ
เมื่อหลายวันเข้าก็ผอมลง
ค่ะเดินดูตรง
หมดกำลัง
มีวิวทางนู้นก็มีวิวนะ
เข้าห้องนอนคิดถึงขนมเบื้อง
ที่ที่บอกว่าวิวสูงๆอยู่ตรงไหนคะหลวง
แม้ทุกอย่างนี้แล้วก็ไม่ยอมบอกภรรยาหรือบุตร
อ๋อต้องขี่รถไปใช่ไหมคะ
เพราะกลัวเสียทรัพย์
ขึ้นเขาไปเนี่ยขึ้นไปเห็นไหมถ้ำงูเนี่ย
ภรรยาก็ไปถามว่าป่วย
เดินไปไกล
ต่อเครื่องมาก็เดินขึ้นไปได้
เป็นอะไรเขาบอกว่า
เดินไปไกลไหมคะ
ไม่ได้เป็นอะไร
ร้อยร้อยเมตร
พระราชากริ้วหรือภรรยาถามไม่เขาตอบ
ถ้ำงูขึ้นอุ้ยตกใจหมา
คนที่บ้านเช่นบุตรคนใช้เป็นต้นทำให้ไม่พอใจหรือ
อุ้ย
ไม่
เพื่อนกันเราเพื่อนกัน
ท่านอยากอะไรหรือเขาอยากบอกว่าอยากกินขนมเบื้อง
กัดไหมคะหลวงพ่อ
แต่กลัวเสียทรัพย์จึงทำเฉยเสีย
ไม่กันหรอก
เมื่อภรรยาอ้อนวอนถามหนักเข้าจึงบอกว่า
เพื่อนกันเราเพื่อนกัน
ฉันอยากกินขนมเบื้อง
กลางวันไม่กัดกลางคืนก็ไม่แน่
ภรรยาของเขาหัวเราะเห็นเป็นขันที่เศรษฐีมีทรัพย์ถึงแปดสิบหกคือแปดร้อยล้าน
ไม่ทำอะไรเราเพื่อนกัน
แต่ต้องป่วยเพราะอยากกินขนมเบื้องซึ่งคนจนๆก็กินได้ เท่านั้นเองหรือภรรยาถามก็เท่านั้น
ถ้ำงูนี่แสดงว่ามีงูเยอะใช่
ทำไมคุณไม่บอกฉันเอาเถอะฉันจะทำขนมเบื้องให้พอแจกคนทั้งนิคม
ก่อนเคยมีงูตอนนี้ไม่มีงูแล้ว แต่ถ้าไม่เล็กไม่ใหญ่
เศรษฐีทะลึ่งพรวดขึ้นนั่งด้วยความตกใจและกล่าว
ไม่เล็กไม่ใหญ่เอาไปไป
ไร้สาระเรื่องอะไรจะต้องไปเลี้ยงเขาเขาทำงานเพื่อตัวเขาเองก็ต้องกินของตนเอง
เอาไปพักได้ แต่แค่ที่เจ็บนะ
ร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
ถ้ากระนั้นฉันจะทำให้พอแจกคนในตรอกนี้
เมตรนำรับแล
เอาไงไหม
ไม่กล้าไปคนเดียวค่ะ
อย่าเลยแม่คุณ ใครๆรวมทั้งฉันด้วย
เพราะเอาต้องมีเพื่อนไปด้วย
รู้แล้วว่าเธอรวยมีทรัพย์มาก ถ้าอย่างนั้นขอทำให้พอกินกันทั้งเรือน
ว่าสีเดียวกันหมดเลย
อ่ะมัน
ฉัน
คอก
เป็นลูก
รู้มานานแล้วว่า
เดียวกันเลยใช่ไหม
พ่อเดียวกัน
เธอน่ะอัธยาศัยกว้างขวางนะเศรษฐีประชด
<laughs> สมุนสมุน
ถ้าอย่างนั้นขอทำให้พอแก่ลูกเมียโอ้ยอย่าเชียวพวกลูกๆไม่จำเป็นต้องกินขนมเบื้องหรอก
สมุน เพื่อนกันเพื่อนกัน ไม่กัดเขานะ
ถ้าอย่างนั้นจะทอดให้พอแก่เราสองคน
เราเพื่อนกัน
เศรษฐีนั่งนิ่งไปครู่หนึ่งในที่สุดตรัสว่า เธอกินขนมเบื้องเป็นด้วยหรือ
โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ภรรยาหัวเราะพลางถามว่า
<laughs>
ถ้าอย่างนั้นจะทอดให้พอคุณบ้าง
ไปส่งหน่อยเร็ว
เอออย่างนั้นสิเศรษฐีว่าแต่เธอจะทอดที่ไหนล่ะ
หลวงพ่อก็จะปลูก
บอกในครัวของเราอยู่ก็ในห้องครัว
ผัก ปลูกดอกไม้ไว้ริม
ไม่ได้
ถนน ทางเข้า
ก็ไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นรู้เข้าก็ต้องอยากกินด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่าเธอเลือกข้าวสาร
ทุกคนมันมี ป้ายขึ้นไป
เรา
ถ้ำตายาย
เรา เนยใส่
แต่เรา มันดูเป็นป่าป่าอยู่ ก็คือหลวงพ่อจะค่อยๆบูรณะไป ทีละนิดทีละหน่อยเนาะตามแรง ตามส สถานการณ์เนาะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเพื่อนก่อน ถ้าเราจะเข้าไปถ้ำงูเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อจุดอื่นกัน แล้วอัปเดตให้ดูนะคะทีละนิดทีละนิด ที่นี่มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะ เห็นไหม โซลาร์เซลล์ วันนี้เราจะพามาทานอาหารบนเขาค้อนะคะ ชื่อร้านมีชื่อว่าบ้านนายต่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันค่ะ บรรยากาศของร้านเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารทานกันค่ะ ทุกคน นี่มีทางลงไปห้องน้ำนะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้าน จะมี มีเครื่องดื่ม มีคนสั่งอาหารไว้แล้วนะคะ มีคนสั่งอาหารไว้แล้ว อู้น่ากินจัง นี่นะคะ
จ้า อาหารกำลังมา
อันนี้อะไรนะคะพี่ปู
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อันนี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ
ก็ มีแกงส้มปลาซาปลาช่อน
แล้วก็แกงส้มแปะสะปลาช่อน
อืม หิวข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ตำไทยนะคะ อาหารที่เราสั่งมามีสามอย่างนะคะ
ของคุณต่อย จริงเนี่ยมากับพี่ลีมากับส้ม เมื่อกี้ไปไหว้พระในถ้ำมา
และอันนี้ก็
ไม่มาไปไหนไม่รู้
เป็นบรรยากาศ วิวของร้านนะคะ นู่นทุกคนหมอกขึ้น หมอกขึ้นเลย
ไม่รู้
ค่ะทุกคนคะหลังจากที่เราพาไปเที่ยวมาแล้ววันนี้นะคะ เราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังไงวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาไปที่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบาย